สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวนุกคือเก่าที่ช่องสาวนุกสาวลาวเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวนุกก็สิพาพ่อแม่พี่น้องลงไปตากข้าวเนาะพี่น้องเพราะว่ากู้ข้าวเมื่อเมื่อวานนี่ มันบ่แห้งเนาะมื้อนี้สาวนุกก็สิไปตากข้าวพี่น้องไปไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะพี่น้อง ตากข้าวพี่น้องเอ้ยสนุกหากะตากแล้วเนาะก็ยังบ่ได้แล้วดอกพี่น้องยังกองอยู่ทางเที่ยงพุ่นเนาะ เพราะว่ามันฝนมันบ่ได้ตกแต่มันครึ้มซื่อๆเนาะเมื่อวานนี้กู้ขึ้นมาก็ข้าวบ่ได้แห้งเนาะ สิมาตาก ตากข้าวพี่น้องเอ้ยมันบ่แห้งเมื่อวานนี่เนาะสนุกกู้เมื่อวานนี่มันบ่แห้งพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาตากพี่น้องเอ้ย ข้าวบ่แห้ง ข้าวบ่แห้งพี่น้อง ข้าวสิสนุกฝนเมื่อวานนี่หั่นแหละเนาะพี่น้องเอ้ย บ่แห้ง โอ้ยเพิ่นแล้วแล้วก็บ่แล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหลายขั้นตอนนี่ ถ้ารถปั่นก็ยังบ่มาอยู่ปานนี่ ตากข้าวท่าพี่น้องเอ้ย จ้ามันเป็นดอกเฮ็ด คนเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยแล้วมันบ่แห้งเนาะมันนี่สนุกสิมาตากอีกพี่น้อง ตอนนี้สนุกกระตากเข่ากะ ฮักก็แล้วรถหนึ่งเนาะพี่น้อง ยังมาทันได้แล้วดอกพี่น้องปูนอยู่ทางในหัวเนาะสนุกกะเสียออกมาตากอีกเนาะเพราะว่า เข่าค้นเมื่อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ยมันหมดแล้วเนาะมันบ่แห้ง รถปั่นก็ว่าสิมาไปแล้วถ้านกถ่าบัดเมื่อวานนี่ก็บ่เห็นเนาะพี่น้อง สนุกกะสิตากอีกแหละอยู่แหย่งกันยังมีหลายอยู่เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังหลายอยู่เนาะพี่น้องผู้ เข่ายังไม่ทันได้แห้งดอกพี่น้อง แต่สนุกกะสิตากพึ่งจักหน่อยแล้วเนาะ เพราะว่าถ้ารถปั่นเข้าเขาก็ประมาณเจ้าเขาตัวจักแหละ ถ้าสมอยสมอยเขาก็บ่ได้แห้งดอกกู้มาวานนี่ แต่มันใหญ่ๆพี่น้อง ข้าวบ่แห้งพี่น้องเอ้ย ถ้ารถปั่นมาพี่น้องยังบ่เห็นรถปั่นเลย ตากเนาะพี่น้อง เบิดมือจัก สามสี่ชั่วโมงก็คือสีแห้งอยู่เพราะว่าข้าวไม่ได้แห้งจักดีเลยเนาะกู้ขึ้นมาเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย นี่ก็สิเป็นอีพ่อเนาะพี่น้อง <laughs> จักเพิ่นเฮ็ดอีจัง เจ้าสิเฮ็ดหยังพ่อนะคะ
เครือมัดหัว
เพิ่นสิเฮ็ดเครือมันหัวเนาะพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็สิเป็นแม่ของสนุกเนาะ
สบายดี
เจ้าจะเจ้ามาเห็ดยังแม่นี่ค่ะนี่เป็นผือเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นสิมาเห็ดศาสตร์อะไรพี่น้องเพิ่นฮักกระจอมแล้วเนาะ เพิ่นไกวอู่ลานเพิ่นตะแตนตะแตนพี่น้อง <laughs> อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปใส่ดอกเนาะ เดี๋ยวแม่เพิ่นฮักกระจอมพื้นแล้วเนาะพื้นเพิ่นไปลกเมื่อวานนี่แหละแต่สนุกบ่ได้ไปเนาะ สนุกพารถปั่นเข้ามารถก็บ่ได้มาพี่น้อง พี่แม่กับน้องชายเพิ่นไปลกพื้นเนาะเมื่อวานนี่ หลังจากตากข้าวแล้วเนาะสนุกก็สิไปสอมพื้นให้แม่เพิ่นพี่น้องตากแสดดเนาะ สอมพื้นให้แม่พี่น้องเอ้ย ตากแสดดเพิ่น เสียดสาดอะไรพี่น้องเพราะว่าสิตำสาดเนาะ ลมนะพี่น้องเอ้ยมันเห็นลมมีวิวอยู่ พายุลมนะว่าเนี่ยเห็นคนเห็นหยัง สอมพื้นเห็ดสาดพี่น้อง ที่ตะลำมันใหญ่คือจะได้ ก็จะได้สาดยาวลำใหญ่ หอยเชอรี่มาถึง ลมหนาวแล้วพี่น้องหัวลมออกละบาดนี้ สนุกกสิตากพื้นให้ยายเด้อตากพื้นให้แม่ผมพี่น้อง ตากเสด็จพี่น้องเอ้ย เวลามันมันแห้งไปแล้วเนาะสนุกกสิซอยบัดนี้ซอยเป็นเส้นเนาะพี่น้องก็เฮาก็สิมาเฮ็ดสาดพี่น้องเอ้ย อยู่หน้าคือเก่าเนาะบ่ไปใส่ ตากข้าวตากพื้นพี่น้อง โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สนุกกับสิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแห่งเสียแห่งใจให้สนุกได้เห็นคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง สนุกก็ขอขอบคุณขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามและก็หมู่เพื่อนเบิดสุขุทุกคนเนาะ ที่ให้กำลังใจสนุก สนุกก็ขอขอบคุณขอบคุณนำหลายเด้อพี่น้องไปแล้วเด้อพี่น้อง สบายดีสวัสดี